พูดเพราะมากค่ะ น้ำเสียงนุ่มนวลคุณไบโอนี่ใช่ไหมครับพอดีว่าวันที่ของวันเกิดของคุณไบโอนี่เนี่ยเอ่อมันเลยเลยกำหนดของกองทางกองค่ะดังทางกองครับดังนั้นขออนุญาตแบบตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์การประกวดนะครับอะไรอย่างเงี้ย เราก็กำลังสลึมสลือตื่นมารับโทรศัพท์ก็ค่ะค่ะ ค่ะแต่ในใจคือแบบ คือมันยังไม่ทันที่จะเสียใจอ่ะ อืมก็ค่ะอย่างเดียวแต่แบบพอมารู้อีกทีนึงคือแบบ แล้ว ที่ฉันคิดมาฝันมาทั้งหมดมัน มันจะไม่ได้ คนจะไม่ได้เห็นเลยเหรออะไรเงี้ยอืมแล้ว การประกวดมิสทิฟฟานี่ครั้งนี้ของคุณแม่นคือ เป็นเหมือนเพลงของมิสทิฟฟานี่ที่เขาเคยทำไว้อะนะคะเพลงเวทีชีวิตคือ รอบนี้คุณแม่ไม่ได้มาเอา กระแสหรือคุณแม่ไม่ได้มาเอาแบบ มีมหรือไม่ได้มาเอาอะไรอยู่แล้วแต่คุณแม่รู้สึกว่าการที่คุณแม่จะได้เป็นมิสทิฟฟานี่มันจะเติมเต็มความสุขกับการที่เป็นทรานส์ของคุณไบรอัน เพราะว่าก็เป็นเวทีที่เก่าแก่แล้วก็แบบเป็นตำนานหลายๆคน แล้วก็ นั่นแหละค่ะ เหนื่อยเหมือนกันเนาะร้องร้องไห้เนี่ย คุณแม่ร้องไห้มาตั้งแต่ คุณแม่ร้องไห้มาตั้งแต่ ถ้าวันนี้ร้องไห้หนักๆเลยเนี่ยวันนี้ร้องไห้หนักเลยเพราะอยู่ห้องอยู่ห้องแล้ว ทุกคน คือมันจะมันจะมีรีโพสต์มาเรื่อยๆมันจะมีกระแส พูดถึงเรื่อยๆเอาจริงๆตามความรู้สึกแบบ แบบ พูดถึงเรื่อยๆเอาจริงๆตามความรู้สึกแบบ แบบ กับพี่น้อง ที่ Abundance แล้วรอบหนึ่งว่า ว่าเขาโทรมานะน้องไม่ผ่านนะคะไม่ผ่านนะคะเชียร์ ในวงจรในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง มันค่อนข้างเจ็บปวดแล้วมันอึดอัดนิดหน่อยค่ะ อึดอัดมาก นะคะ เน็ตกระตุกใช่ไหมครับ น่าจะไปเชื่อม Wi-Fi ของมาเดี่ยวนะคะแล้วห้องมันอยู่ไกลกัน ละต่อ ร้องไห้จนเหนื่อยอะค่ะวันนี้คือต้องกินน้ำแบบทานน้ำเยอะๆเยอะมากๆเลย เอ่อ ในขณะที่เรารู้ว่า ในขณะที่เรารู้ว่าเราอะไม่ได้ไปต่อ แต่ ในคืนนั้นๆหรือในวันอื่นๆอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังเชียร์คุณแม่อันอยู่ น้องๆน้องๆลูกสาวต่างๆก็มาบอกว่า แม่ไม่ต้องคิดอะไรเลยคือพวกหนูเตรียมชุดให้แม่มาทุกวันอยู่แล้ว แล้วแม่ไปเลือกเอาซึ่งคุณแม่อันก็เตรียมชุด จากหลายๆที่มาเยอะพอสมควรและคิดว่าน่าจะเปลี่ยนประมาณสักวันละสามชุด กำลังเต็มนะคะถ้ามีโอกาสก็น่าจะเปลี่ยนได้สักวันละสามชุด ในเวลาเก็บเข้าตัวเก็บกองอันนี้คืออันนี้คือ strategy ของคุณแม่อัน แล้วก็ สิ่งที่เจ็บปวดแต่ก็จะทำต่อเพราะว่ามันไม่ใช่แค่การประกวดอย่างเดียวเพราะมันคือความสวยด้วยแต่แค่คุณแม่อันจะต้องเร่งความสวยให้มันเร็วขึ้น อืมให้มันเร็วขึ้นอย่างเช่น การ รัดซี่โครง อืม การการรัดซี่โครงเพราะว่าคุณแม่รู้จุดอ่อนว่าคุณแม่เป็นคนเอวตรงแล้วไปปรึกษาคุณหมอเรียบร้อยแล้วคุณหมอบอกว่า ดูดไขมันเอามาเติมสะโพกเท่านั้นถึงจะ เห็น curve เพราะเป็นคนเอวตรง แล้วไขมันคุณแม่ก็ไม่พอไขมันหน้าท้องก็ไม่พอก็เลยไม่ได้ดูด ก็เลยเป็นการรัดซี่โครงนะฮะแบบเนี้ย ไซส์ S เอาแบบ เอาแบบแน่นแบบหายใจไม่ออกอะ ซึ่ง คุณแม่ใส่ทุกวันจนเอวมัน มันเห็นผลนะฮะ เอวมันก็จะมีนิดนึงคือขึ้นมานิดนึง ซึ่งคุณแม่คิดว่าใส่ไปเรื่อยๆแบบเนี้ยทุกวันจนถึงรอบชุดว่ายน้ำสิบสี่กุมภา หุ่นคุณแม่ก็คงดีเพราะคุณแม่ไดเอท ในตู้เย็นเนี่ย ในตู้เย็นเนี่ยบังคับเลยว่าจะไม่มี ขนมไม่มี คาร์โบไฮเดรตไม่มีข้าวมีแต่โปรตีนอยู่ในนั้นมีไข่ อืม กินไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับผัก อืม ไข่ต้มกับผักวันไหนอยากทานเผ็ดก็กินน้ำพริกหนุ่มบ้าง ค่ะ ก็ ลงนะคะหุ่นหุ่นแบบ ลงเยอะมากค่ะแล้วก็ คุณแม่ ตอนนั้นจะไปอินเดียใช่ไหมคะ แล้วคุณแม่ดูวันผิด คุณแม่ก็เลยรีบจอง เอ่อ ทำเอ่อ กับเดอะคลินิกค่ะ อันนี้ต้อง ขอบคุณขอบคุณทีม เดอะคลินิกมากนะคะแล้วก็คนที่ดูแลคุณแม่นะคะน้อง น้องเอ่อซีมงนะคะ อันนี้น้องซีมงดูแลคุณแม่ดีมากแบบ คือ ค่อนข้างด่วนนะคะที่คุณแม่จองคือวันนั้นเป็นวันหนึ่งที่คุณแม่ตัวพรุนทั้งตัว นะคะ วันนั้นคุณแม่ฉีดน้องค่ะฉีด ฉีด โบท็อก โบท็อกน่องค่ะ โบท็อกน่อง โบท็อกน่องค่ะ โบท็อกเอ่อ ข้างบนค่ะจะเห็นได้ว่าคุณแม่จะไม่มีริ้วรอยเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ คุณแม่จะไม่มีริ้วรอยเลย นะคะ คือกะเวลาไว้ว่า ถ้าเราโบท็อกช่วงก่อน แล้วเราไปออดิชั่น มันจะเป๊ะมันจะไม่แบบแข็งมันจะไม่แบบ นึกออกใช่ไหมคะ แล้ววันนั้นทำพุนทั้งตัวเลยค่ะก็คือ ฉีดโบท็อกน่อง ฉีดโบท็อกคอ ตรงไหล่ตรงนี้ นะคะให้ให้คอมันแบบ เล็กลง แล้วก็ฉีด fat ค่ะฉีด fat ตรงบริเวณเอวนะคะกับหน้าท้องตรงข้างหน้าท้อง แล้วก็เลเซอร์ขนทั้งตัวค่ะแล้วก็มีนวดสลายไขมันอีกทั้งตัวนะคะก็ ขอบคุณทางทีมเดอะคลินิกด้วยค่ะคือไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แค่ทางแบบ ทางแบบ ความสวยอย่างเดียวแต่รู้สึกว่าเออทีม The Clinic เป็นแบบทีมที่ support หลังบ้านได้แบบดีมากๆโดยที่ อืม คุณแม่เลยเลย เลยมีความสุขมากเลยเวลาคุณแม่ได้ไป ทำงานร่วมกับน้องๆอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนเคมีตรงกันค่ะแล้วเขาก็เชียร์กันมากๆเลย เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่จะต้องฉีดสะโพกนะคะ เพราะว่า คุณแม่ จะไม่ฉีดซิลิโคน นะคะ แต่รอบชุดว่ายน้ำมันต้องโชว์สัดส่วนถูกไหมคะ โอเคเอวเราเล็กแล้ว ถ้าสะโพกเราผายนิดนึงไม่ต้องใหญ่มาก มันก็จะทำให้รอบชุดว่ายน้ำของเราเนี่ยออกมาเป๊ะขึ้นนะคะแล้วก็ ฉีดสะโพกครั้งนี้คือเป็นการฉีดสะโพกด้วยฟิลเลอร์นะคะแบบฟิลเลอร์แบบ ปริมาณเยอะอะฮะสามสิบซีซีประมาณนั้นสามสิบ สามสิบสี่สิบหรือห้าสิบคุณแม่จำไม่ได้ที่เขาพูดกันเพราะยังไม่ได้ถักยังไม่ได้ไปฉีดแต่ว่าคุณหมอ ที่จะมาทำให้อ่ะคืออันเนี้ยคือน้องซีมงเนี่ยต้องขออนุมัติจาก ผู้ใหญ่นะคะต้องต้องขออนุมัติจากผู้บริหารว่า มันเป็นโปรเจกต์ที่คุณแม่จะ Road to Miss Tiffany นะคะก็เลยแบบว่า ก็เลยเออ เขาก็เลยอนุมัติค่ะ แต่ว่าคุณแม่ก็เสียใจเหมือนกันค่ะที่ มันอาจจะไม่ได้ฉีดสะโพกแล้วแล้วได้ไปโชว์ในรอบชุดว่ายน้ำแบบที่เราคิดไว้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันก็เหมือนทำความสวยให้กับเรามันเหมือนเป็น ก็ต้องขอบคุณ เวที Miss Tiffany นะคะที่ทำให้คุณแม่อันแบบว่าเหมือน มีกำหนดการ มีการร่นระยะเวลาให้เร็วขึ้นแทนที่คุณแม่จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่กลับกลายเป็นว่าพอคุณแม่จะประกวดเสร็จปุ๊บคุณแม่ก็ต้องรีบทำหนึ่งสองสามสี่ วันนี้ต้องเป็นแบบนั้นนะวันนั้นต้องเป็นแบบนี้นะ อืม วันออดิชั่น เป็นเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะคะไหนๆคุณแม่ก็ไม่ได้ประกวดแล้ว วันออดิชั่นคุณแม่จะใส่ชุดของมะเดี่ยวนะคะเป็นชุดที่มะเดี่ยวใส่ไปรับรางวัล เพราะคุณแม่รู้สึกว่า คุณแม่ไม่ได้ไปประกวดคนเดียว อย่างน้อยก็ได้ใส่ชุดของมะเดี่ยว มันก็เหมือนกับ มีน้องอยู่ข้างๆตลอด อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น ซึ่งชุดคือแบบมันจะเป็นกระโปรงบานๆแบบบานใหญ่เลย มันก็ นั่นแหละ ร้องไห้แล้วเหนื่อย สักครู่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่พิมพ์มานะคะเพราะว่าวันนี้คุณแม่ร้องไห้มา จนน้ำจะหมดตัวแล้วค่ะ มันมันหยุดร้องไห้ไม่ได้จริงๆสักแป๊บหนึ่งคือ อ่ะน้ำตาเริ่มจะมาแล้วเดี๋ยวคนนั้นโทรมาคนนี้โทรมา โทรมาให้กำลังใจเราก็ยิ่งร้องไห้เข้าไปใหญ่ก็คือไม่รู้จะทำยังไงนะคะแต่มันเป็นความรู้สึกเป็นฟีลลิ่งที่มันแบบว่า มัน มันเป็นฟีลลิ่งจริงๆอะค่ะอืม แล้วก็ จะ เอาน้ำแข็งมาคบ ขอบคุณมากค่ะที่เป็นห่วงขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบเอ็นดู ทุกการเปลี่ยนแปลงของคุณแม่มาตลอดนะคะ แล้วก็ อาวันออดิชั่นแล้วก็ คุณแม่ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะใน ใน มันเหมือนเป็นที่ของเรานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการแบบเก็บตัวแถวที่โซน เอ็มสเฟียร์ อย่างเงี้ยค่ะ อืมเก็บตัว เอ็มสเฟียร์ อะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็ พอจะอุ่นใจเพราะมันไม่ได้ไปไกลต่างที่เพราะคุณแม่ไป เอ็มสเฟียร์ บ่อยมากไปงานอีเวนท์ที่ เอ็มสเฟียร์ บ่อยมากแล้วก็ มีคนรู้จักทำงานอยู่ใน M เยอะมากนะคะ อืม มันก็จะแบบว่ารู้สึกเออมั่นใจแบบเหมือนมันเหมือนเป็นถิ่นเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออมันก็เข้าทางเราหลายๆหลายๆอย่างนะอะไรเงี้ย commentator ก็เป็นป้าตือนะคะ หรือ คนคัดเลือกต่างๆแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณแม่จะใช้เส้นนะคะคุณแม่ไม่เคยคุยกับป้าตือเรื่องของ การ จะขอคะแนนพิเศษหรือว่าอะไรเลยคุณแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องการประกวดมิสทิฟฟานี่กับป้าตือเลย นะคะ อืม ก็ รู้สึกว่าอยากจะแข่งประกวดเองอยากจะแบบอยากจะชนะเอง ค่ะ หน้าใสจังเลยค่ะอาจจะเพราะไม่ได้แต่งหน้านะคะมันก็เลยดูแบบเบาๆสบายๆค่ะ เอ็ม จี ไอ All Star คุณแม่ยังไม่ไม่เคยมีตำแหน่งในระดับประเทศค่ะ คุณแม่ไปประกวดไม่ได้แล้วก็คุณแม่ได้ไม่ได้แปลงเพศนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนเพศ แต่มี plan เร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ คุณแม่อัน สั่งรองเท้ามา หลายคู่มาก ประมาณยี่สิบ ยี่สิบคู่ค่ะ ซึ่ง จะมีรองเท้าประกวดประมาณหกคู่ที่สำสำหรับประกวดเป็นรองเท้าดามเหล็กนะคะ เพราะว่า คุณแม่รู้ว่า ถ้ารองเท้ามันแข็งแรงเนี่ยเดินออกมาเนี่ยถ้าเราเดินแรงยังไงมันก็ออกมา ดีอยู่แล้วนึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็ จริตในการพูดคุยหรือการปฏิสัมพันธ์หรือการโต้ตอบ หรือการฝึกภาษาเองก็ตามเนี่ยคุณแม่ ทำทุกวันเพราะว่าคุณแม่ต้องไปช่วยพี่ชายทำร้าน Abundance ที่สุขุมวิทสิบเอ็ดใช่ไหมครับมันก็จะได้เจอผู้คนทั้งคนไทยคนต่างชาติ ซึ่งเราก็พยายามจะใช้วิธีการในการฝึกพูดให้มันแบบว่า ชาร์ปขึ้นนะคะหรือว่า มีแนวคิดอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็ ที่นั่นก็คือ บางวันคุณแม่ก็ คือจะเห็นได้ว่าถ้าคนดูไลฟ์คุณแม่บ่อยๆจะเห็นได้ว่าคุณแม่แต่งหน้าทำผม ลองฝึกหัดแต่งหน้าทำผมลอนผมเองจากแบบ จากลอนผมไม่เป็น อืม แบบผมพันกันถ้าใครแบบได้เคยดูนะคะผมพันกัน จนก็ตอนนี้ก็เริ่มแบบ professional ในการลอนนิดหน่อยขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่คืนนี้ไหวไหมเรียกเพื่อนๆมาอยู่ด้วยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่จะต้องออกไป ช่วยงานพี่ชายค่ะ ที่ Abundance ค่ะก็น่าจะไม่ได้เหงาอะไรขนาดนั้นแต่ว่าคุณแม่อยากมาระบายให้มันจบตรงนี้เพราะว่าคุณแม่เคยไปร้องไห้กับเขาแล้วคุณแม่ไม่อยากให้เห็น ไม่อยากให้เขาเห็นน้ำตาของคุณแม่อันเพราะว่าเขาดูแลคุณแม่ดีมาก ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ดูแลเรื่องแบบ อาหารการกินอย่างเดียวเท่านั้นเขาดูแลเรื่องใจของคุณแม่ด้วย วันที่ เขารู้ว่าคุณแม่อันแบบว่า ไม่เข้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พาคุณแม่อันแบบไปปล่อยสมองไปแบบ ไปแบบ ในที่คืออาจแบบคุณแม่อันอยากทำอะไรเขาก็จะแบบทำให้พาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ช่วยได้นะคะช่วยได้แต่ในใจลึกๆอ่ะ ในในสามวันก่อนน่ะ ก็จะมีน้องๆเข้ามาเชียร์ตลอดแล้วก็ทุกคนแบบอย่างแก๊งฝรั่งเองเขาก็ยังแบบ อย่างป๋าปีเตอร์เงี้ยป๋าปีเตอร์เขาก็จะแบบว่า เป็นฝรั่ง แล้วเขาก็รู้ว่าน้องแบบรู้ว่า คุณแม่นเนี่ย ลงทิฟฟานี่เขาก็แบบ บอกคุณแม่นว่า you ต้องเชื่อในตัว you แล้วตื่นมาทุกเช้า คุณต้องคุยกับในกระจก ว่าคุณคือมิสทิฟฟานี่ ซึ่งคุณแม่ก็ทำแบบนั้นจริงๆ จนถึงวันที่คุณแม่รู้ว่า เขาโทรมาแล้วนะ เขาโทรมาบอกว่า ไม่มีสิทธิ์ในการประกวด แต่คุณไบรอันยังต้อง keep การยิ้ม แล้วก็ต้อง keep การแบบเอออกับเขา เนี่ยเมื่อคืนนี้เขาก็ยังแบบว่า ไบรอัน you ต้องแบบว่ายังต้องเชื่อนะ ตอนนี้ you เชื่ออยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ก็เลยว่าเชื่อค่ะ แต่ว่าในใจเราคือมันไม่ได้แล้ว ในใจมัน มันไม่มีทางที่จะ ได้ประกวด แต่ ถามว่าวันนี้ทำไมวันนี้ถึงร้องไห้หนัก เพราะวันนี้มันคือการ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงค่ะ รู้ไหมครับวันนี้คุณแม่ตื่นมา เห็นประกาศจากทิฟฟานี่อ่ะ คุณแม่รีบเข้าไปดูรายชื่อ ถึงแม้ว่าคุณแม่จะมีคนโทรมาบอกแล้วก็ตาม แต่คุณแม่ก็ยังคิดอยู่ว่า ในสามวันน่ะ ทางกองประกวดจะคุยกันไหม จะให้โอกาสคุณแม่หรือเปล่า อาจจะมีโอกาสนั้นอะไรเงี้ย ซึ่งตื่นมาวันนี้มันไม่มีค่ะ มันไม่มีโอกาสนั้นแล้ว อืม แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย ก็เสียใจค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ งงสับสนวุ่นวายกันไปหมด แต่ว่า คุณแม่ก็ได้โพสต์แล้วว่า เออ เรื่องของอายุนะคะ เวทีชีวิตที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามัน มันเป็นการ ที่ เป็นเวทีที่คุณแม่จะได้แสดงตัวตนออกมามากที่สุด เพราะว่าคุณแม่ คิดว่า จะไม่ได้ทำอะไรเป็นแบบ pattern นางงาม เพื่อให้รู้สึกว่ามันแตกต่างจาก ผู้เข้าประกวด แต่ยังคงเป็น มิสทิฟฟานี่อยู่ คือไม่ได้ตลก ขอบคุณมากค่ะสำหรับสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ คือคิดไว้ จินตนาการไว้หมดแล้วว่าถ้าได้เข้าไปในกองเราจะ เป็น ลักษณะไหน เราคงจะเป็นพี่สาว ในกองที่ประกวดกับน้องๆเพราะคุณแม่ ไม่ได้รู้สึกว่าถ้าเข้าไปประกวดแล้วเนี่ยคุณแม่จะต้องเป็นแบบไม่ชอบใครหรือเป็นคู่แข่งกับใคร คุณแม่แค่อยาก เข้าไปเจอน้องๆแล้วก็ ถ้ามีอะไรช่วยกันได้ ก็คงจะดีเพราะคุณแม่ยังไม่เคยประกวดนางงามมาก่อน แต่เราเคยเป็นทำเวทีเจ้าของเวทีมาก่อน เราก็จะรู้ว่า อ๋อมันจะมีโมเมนต์ต่างๆซึ่งคุณแม่ยังไม่เคยสัมผัสนะคะ อืม อะไรประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ มันไม่ง่ายนะคะ มันไม่ง่ายเลยที่ การที่เรา เป็นนักวิจารณ์นางงามมาก่อน เราเป็น ทำเวทีประกวดนางงาม นะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้แบบว่า ดังในระดับโลกแต่มันก็อินเตอร์อยู่ค่ะแบบประเทศเพื่อนบ้านต่างๆเขาก็รู้จักอยู่ ก็ ก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำขึ้นมา แล้วตอนที่คุณแม่จะจะลงประกวดอะหลายๆคนรอบตัวที่ เขาเป็น แฟนคลับเราอะ ในการเป็นเจ้าของเวทีเขาก็บอกว่าพี่แม่อันพี่แม่อันจะประกวดจริงเหรอพี่แม่อันเป็นเจ้าของเวทีนะ พี่บอกว่าพี่เป็นเจ้าของเวทีแต่พี่ยังไม่เคยเป็นนางงามดังนั้นพี่ขอทำ ตาม ความฝันของพี่ละกันอะไรเงี้ย แต่ว่า ความฝันของพี่มันก็เป็นแค่ความฝันค่ะตอนนี้ มันเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเราเราต้องตื่นจากความฝันได้แล้วจากการที่เราแบบ manifest ตัวเอง ทุกวัน อืม เรานึกภาพไปจนถึงตอนที่เราประกวด Inter Queen Inter Queen ก็อาจจะประกวดคุณแม่อาจจะไปอบผิวแทน อบผิวแทน อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะมาเล่าให้ฟังค่ะเพราะเสียดายที่ไม่ได้ประกวดนะคะแล้วก็